สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการมงเตลูอีกแล้วนะคะ เป็นรายการที่ต้องบอกเลยว่าเราชอบดูดวงชาวบ้านชาวช่องเขานะคะ อย่างที่เห็นเลยแพมกำลังยืนอยู่หน้าบ้านที่ต้องบอกว่าใหญ่มโหฬารมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่รู้ดูดวงแล้วจะมีแบบว่าเหรียญ10เหรียญแบบมหาเศรษฐีหรือเปล่านะคะ เพราะบ้านใหญ่โตจริงๆ เราจะไปเจอนะคะกับกวาง ASMR นะคะ น้องกวางเขาเนี่ยนอกจากแบบเป็นสตรีมเมอร์แล้วก็ ทำเกี่ยวกับศาสตร์บำบัดเนี่ยตัวเขาเองอะในเรื่องของดวงไม่ว่าจะเป็นการงาน ความรักการเงินเนี่ยรวยจริงหรือเปล่าหรือว่าแบบจริงๆแล้วบ้านใหญ่โตอาจจะมีหนี้สินก็ได้ไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าดวงของน้องกวางจะเป็นยังไงหลบแดดร้อน <laughs> จริง ร้อนแต่ก็ยังออร่าอยู่ไม่เป็นไร <laughs>
น้องเดียสวัสดีค่ะขอบคุณดาว25ดวง คุณพิมพ์บอกว่าเมื่อก่อนไม่คิดว่าฟังแล้วมันจะหลับได้ ตอนนี้ก็ใจละหลับสบายมากขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ปกติแล้วน้องกวางเขาสตรีมมิ่งเรื่องอะไรสวัสดีค่ะโหอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แพ ม กำลังทำ stream ASMR อยู่ค่ะพี่เงียบใช่ไหมคะเดินเข้ามา
อ๋อ
<laughs> ไม่มีเสียงเลย
ใช่เงียบมากเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นการกล่อมนอนค่ะพี่หรือว่าจะเรียกว่าเสียงแบบเพื่อผ่อนคลาย relax ก็ได้บางคนฟังแล้วอาจจะแบบไม่ได้ง่วงแต่แบบฟังแล้วจะกระจี้หูแบบเราก็จะมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายแบบแคะหู
อุ้ย
ลูบหูเรามีไม้แคะหูคือมีทุกอย่างที่แบบมันจะเหมือนจริงมากๆเวลาเราแคะใช่ไหมด้วยความที่ไมค์ของกวางมันทรงมันเป็นรูปหูใช่ไหมคะ เวลาเราทำอะไรอะมันจะเหมือนทำกับหูจริงๆสื่อสารคุยกัน
อันที่ work สุดแล้วคนดูเยอะสุดคืออันไหน
คือนวดน้ำมันค่ะนวดน้ำมันอันนี้ค่ะ เสียงอันนี้คือดีแล้วก็
คือเอาน้ำมันมานวดหูปลอมเนี่ยนะ
ใช่ใช่ค่ะคือเราจะแบบ
เฮ้ย
เหมือนนวดเทลงมือเลยคือนวดไปเลยค่ะ
โอ้ย เสียว ขนลุก โอเคเดี๋ยวเราไปคุยกันที่โต๊ะดีกว่านะแล้วเดี๋ยวเราไปแบบว่าลึกๆกันเลยว่า
ได้ค่ะ
จะเป็นยังไง
ตื่นเต้นไม่ได้ดูนานมากค่ะไม่ได้ดูนานมากไม่ได้ดูเลยจีริงเหรอ
อุ้ยดี ยิ่งด จะยิ่งแม่นใช่โอเคค่ะ
โอ้เหรอ ได้ค่ะเดี๋ยวไปดูกัน
ไปกันเลยดีกว่าโอเคค่ะ
โอเคได้ค่ะ
เมื่อกี้ไปห้อง stream มาแล้วนะคะก็
ครับผม
ASMR เป็นศาสตร์ที่ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากแล้วเดี๋ยวจะต้องติดตามน้องกวางนะคะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคือติดตามแน่นอน
ยินดีเลยค่ะ <laughs> ยินดีมากๆเลยค่ะ
<laughs> แล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูพื้นดวงนะคะว่าเรามีสถานะเป็นยังไงช่วงนี้สถานการณ์รอบตัวเป็นยังไงรวมถึงอดีตบางอย่างแล้วก็อนาคตที่ใกล้จะมาถึงแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ถามว่าเราสามารถที่จะแก้ไขได้ไหมถ้าตำแหน่งไพ่บอกว่าเป็นคำเตือนหรือเป็นปัญหาเขาก็จะสามารถช่วยเราได้นึกถึงเรื่องตัวเอง
ได้ค่ะ
ว่าเราอยากจะรู้อะไรถึงอนาคตอันใกล้ มีอะไรบ้างที่แบบจักรวาลอยากจะบอกกับเรา ค่ะ ใช้มือซ้ายเหมือนเดิมนะคะ หยิบมา10ใบ
10ไป
ตั้งใจ
แต่ยังไม่ต้องเปิดใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเปิดค่ะ เดี๋ยวเปิดเอง
<laughs> หนึ่ง
<laughs>
5 minutes later.
ไพ่ใบแรกนะคะ มาดูกัน The Lovers The Moon Ten of Pentacles บอกว่ายังไงคะหน้าบ้านอะ10 เหรียญ The Star ว้าว Wheel of Fortune ทำไมไพ่ดีมากเลย Queen of Pentacles Seven of Swords มาแล้วดาบ Ace of Wands แล้วก็ Temperance ในใบสรุปนะคะ สถานะปัจจุบันไพ่ใบแรกเป็น
อืม
The Lovers
ครับผม
ดูจากไพ่เนี่ยมันจะเป็นไพ่ที่สวยงามมากๆเลยนะ จะเป็นแบบ มีนางฟ้าอยู่ตรงกลาง มีผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย มันเหมือนเป็นความรักที่ต้องการที่จะแบบพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในบางสิ่งบางอย่าง
อืม
แต่อย่างหนึ่งเนี่ยไพ่ The Lovers ในเรื่องของการงานเนี่ยแสดงว่างานที่เราทำอยู่ สิ่งที่เราทำอยู่เราค่อนข้างที่จะแฮปปี้กับมัน The Lovers อะมันจะเป็นไพ่ที่แบบทำด้วยความรักมันทำด้วยความรู้สึกชอบ
อืม
มาดูในส่วนของ โหไพ่10เหรียญ1เหรียญ The Star ดีหมดเลยอะนอกจากนั้นแล้วคือจะบอกว่าพื้นฐานชีวิตของเราอะเราเกิดมาเพื่อเป็น The Star นะ เราเกิดมาเพื่อที่จะโดดเด่น เราโดดเด่นมากและจะโดดเด่นกว่านี้อีกมาก ในเรื่องของอดีตแล้วก็บริวารโห Wheel of Fortune คือเป็นคนที่มาด้วยโชคลาภเรื่องของโชคทั้งนั้นเลยอะไพ่ใบนี้นะเล่นหวยก็ถูกหวยอะมันเป็นไพ่ที่ทุกอย่างคือเรื่องโชคหมดเลย มันโชคดีไปหมดเลยอะชีวิตอะ
จริงๆค่ะจริงโชคดีโชคดีเยอะ
โชคดีเหลือเกิน
แต่จริงๆที่พูดมายังไม่มีอะไรไม่ตรงเลยนะบอกเลย
อ๋อ
ไม่มีอะไรไม่ตรงเลย
คือจะบอกว่าไพ่อะไม่โกหก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไพ่ใบนี้ไปอยู่ที่
แต่
ตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว ไปอยู่ตำแหน่งข้างบนเนี่ยเขาจะพูดถึงบิดามารดา ครอบครัวใครก็ได้ที่สำคัญเป็นบุคคลสำคัญ หรือว่าสิ่งที่เรามุ่งหวังเนี่ยมันเป็นไพ่10เหรียญ10เหรียญเนี่ยเต็มไปด้วยเงิน แต่ก็เต็มไปด้วยความแบบมีปัญญารอบรู้มีความสามารถอะ คือเป็นไพ่ที่ perfect มาก แต่ มันจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาเตือนนะ มันคือไพ่7ดาบไพ่7ดาบืเนี่ยมันเป็นไพ่ที่
อ ม
ขี้โกงอ่ะ มันเป็นคนขี้โกงอ่ะ ดูดิ คือมันหยิบมา5ดาบเนี่ย แล้วยังหันไปมองอีก2ดาบ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ไพ่กำลังเตือน เพราะมันไปอยู่ตำแหน่งของปัญหา
อื
และคำเตือนเกี่ยวกับชีวิตของเราระวังคนหลอกลวงระวังคนเอาเปรียบระวังคนทำอะไรลับหลังเราไม่บอกความจริงให้เรารู้ไพ่ Ace of Wands เนี่ย มันไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆเลยคือในเรื่องของการงานหรือ passion ค่อนข้างมีไฟอ่ะเหมือนแบบว่า มีอะไรใหม่ๆหรือมีอะไรบางอย่างที่แบบ อยู่ในหัวเราตลอดเวลาแล้วเราสามารถที่จะแบบอยากลงมือทำแล้วอ่ะพอมันมาปุ๊บก็คือลงมือทำปั๊บอะไรแบบเนี้ยคือมันมีหัวครีเอทีฟเป็นคนที่เก่งเรื่องการงานมี
อืมอืมอืม
passion สูงเพราะฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เขาอ่ะแบบในเรื่องของการงานค่อนข้างแบบก้าวหน้าเพราะเขาเป็นหนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าอ่ะคือ make things possible make things happen นะไม่ใช่แค่แบบว่าแม่งคิดถึงเรื่องอนาคตแล้วแม่งไม่ลงมือทำสักทีไม่
อื ม
หนึ่งไม้เท้าคือลงมือทำนะคะไพ่ผลสรุปเป็นไพ่ The Temperance ส่วนมากไพ่ The Temperance จะเห็นว่าเป็นเทวดานะคะแล้วก็ข้างหลังเนี่ย
อืม
มีแสงตะวันอยู่แล้วก็เป็นคนที่รอบรู้
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะเป็นคนที่แบบหัวครีเอทีฟอยู่แล้วมีความคิดที่จะดัดแปลงหรือปรับแปลงอะไรได้แบบว่าค่อนข้างดีปรับเปลี่ยนปรับสมดุลได้เร็วในสถานการณ์ทุกสถานการณ์ในชีวิตแต่ว่า อีกอย่างหนึ่งคือไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในบางสิ่งบางอย่างหรือต้องปรับสมดุลในเรื่องของความรักบางอย่างนะ
อืม
อ่ะมาดูกัน
เออทำไมมันตรงไปหมดเลย
จริงปะเนี่ย
โอ้จริงจริงจริงคือที่บอกว่าโยกย้ายนี่ก็มีเรื่องทำอะไรช้าๆก็มีทั้งงานทั้งเรื่องความรักก็มันก็เป็นในอารมณ์เดียวกัน
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ถามตอบดีกว่า
อืม อ่ะงั้นขอปีหน้าเลยค่ะว่าการงานที่เรากำลังเริ่มทำอยู่เนี่ยมันจะส่งผลอย่างที่เราคิดไหมอย่างที่เรากำลังวางแผนไว้หรือเปล่ามันเป็นในทางที่ดีไหมอ่า
อืม อ่ะ โอเคใช้มือซ้ายจับมาหนึ่งใบก่อน ส่งผลดีมากเรื่องของการเงินด้วย
โอ้
มันเป็นกิจการใช่ไหมที่จะทำ
ใช่ค่ะ
ที่ค่อนข้างแบบเหมือนเจ้าสัวอยู่เหมือนแบบเป็นกิจการที่ใหญ่ได้เงินดีอ่ะมันแต่ว่าอยู่ในหลักพื้นฐานของแบบความคือจะบอกว่าราชาถือเหรียญเนี่ยมีความคิดในเรื่องของการที่จะแบบเริ่มต้นทำอะไรแล้วสุดท้ายแล้วว่าไอ้กิจการหรือว่าไอ้การงานที่เราตั้งใจจะทำอ่ะ
ว้า
ส่งผลดีมาก
แต่อ่ะลองถามเรื่องความรักบ้างแล้วกันอันนี้ก็อยากรู้
นี่
อ่า
กล้าจะกล้า
โอ้โหใจกล้า
อยากจะรู้ว่าภายในปีหน้าเนี่ยความสัมพันธ์มันจะราบรื่นขึ้นไหมจากเรื่องอะไรที่แบบมัน เหมือนมีอะไรสะดุดหรือหยุดมันไว้อะเราอยากรู้ว่าปีหน้ามันแบบ
มา
มันจะราบรื่นมีความสุขขึ้นบ้างหรือเปล่า
ขออีกสองใบไพ่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ขออีกสองใบค่ะ
ส่งไปนะคะ
เรื่องของความรักนะจะบอกว่ามันจะต้องมีการ ปรับอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกันแต่ถามว่าเราเอาอยู่ไหมเราเอาอยู่นะคะแต่ว่ามันอาจจะมีบางอารมณ์แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาแล้วอะไม่รู้ว่าคนไหนที่ค่อนข้างไม่พึงพอใจมีความแบบดื้อนิดๆไพ่สี่ถ้วยส่วนมากอะจะเป็นเด็กที่นั่งใต้ต้นไม้เนาะได้ไอเดียอะไรมาหรือพูดอะไรให้ฟังอะค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยอยากฟังอะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้การปรับค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ จะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กลับมาค่อนข้างฟื้นตัวอย่างเร็ว
อ
ที่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากนะคะ
ืม
เข้าไปด้วยกัน
ถามถึงเพื่อนได้นะว่าจะเจอเนื้อคงเนื้อคู่อะไรหรือ
เออ ก็เห็นสนิทกัน
เจอนี่รู้ป้าเคยแบบว่านั่งดูไพ่ถามตอบใช่ไหมแล้วมีคนถามว่า
อ๋อ มาเพื่อนมา
ไอ้คนที่แบบว่าดูดวงให้อยู่อะชอบขี้หน้ากูปะ
นั่งข้างเลย
แต่ว่าทีเนี้ยเวลาเราดูใช่ไหมจะต้องเป็นคนพื้นดวงก็คือต้องเป็นกวางจับนะ
อืม โอเค
ปีนี้คือวิกฤต
ไม่ไม่
เกิดวันอะไรอ่ะ
มากเลย
ไม่
17 พฤษภา
17อาจจะน่าสงสารหน่อยเพราะว่าขี้ร้อง แล้วก็ดราม่ามากในชีวิต มันมีอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างต้องเสียสละอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้หรือแบบเวลาเราจะทำอะไรเราค่อนข้างต้องทุ่มเทกว่าคนอื่น
อ่ะปีหน้าจะมีได้มีความสุขบ้างหรือเปล่า
ชีวิตจะดีขึ้นไหม
ความรัก
ความรัก
ขอความรัก การงานไม่ต้องดูหรอกดีอยู่แล้ว
ความรัก
เอ้ย
เพื่อนแบกไว้เยอะเพื่อนแบก
เอาเพื่อนแบกไว้อยู่
<laughs> มือซ้ายนะฮะ เออเกาะไว้เพื่อนเกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้
ถึงปีหน้าจะดีขึ้นหรือเปล่าใช่ไหมโอ้ judgment เป็นไพ่ที่ต้องบอกเลยว่ามันคือไพ่ เดียวในเนี้ยในสำหรับไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเวรกรรม
ของโลกหนึ่งเดียว
โอ้โหจริงเหรอ
มันเกี่ยวข้องกับจริงๆมันเกี่ยวข้องกับเวรกรรมหมายถึงว่า judgment เนี่ยตัวมันมีอะไรบางอย่างที่ถูกเขียนไว้แล้วมันเป็นไพ่ที่ 50-50 มากในเรื่องของแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะให้เชื่อเรื่องของ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเยอะๆเดี๋ยวขออีก2ใบโอ้โห10ดาบทำไมอ่ะเจอกับอะไรในชีวิตเรื่องของความรักไม่
โอ๊ยไม่ได้เดี๋ยวร้องไห้
ทิชชู่ด่วน
เหมือนม
ยากยากยากียากยาก
ความทุกข์อะค่ะมีความทุกข์มากกับเรื่องสิ่งบางอย่างมันมีเรื่องที่จบไปแล้วหรือว่าต้องเกิดใหม่ก็ได้หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างแบบเป็นอุปสรรคมีอุปสรรคเยอะมากอะเรื่องนี้อะ
ถึงกระแทงตายเลย
เพราะฉะนั้นนะค่อนข้างน่าสงสารนะคะไพ่10ดาบก็ยังดีกว่าไพ่9ดาบนะมันเป็นจุดจบของการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนั่นเองเอาอีกใบหนึ่งเพื่อสรุปมา
ถึงตายไหม เอ้ยจุดจบของการเริ่มต้นใหม่เพื่อน
โดนแทงนะคะทุกคนโดนแทงมีดหลังตรงหลัง
มีด นะ
โอ้
โอเค8เหรียญนะมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ จะได้รับการซ่อมแซมอาจจะตัวของเราก็ได้ที่จะได้รับการซ่อมแซมมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาแน่ๆไปในทิศทางที่ดีแต่ตัวเราเหมือนจะต้องแบบว่าซ่อมบำรุงจิตใจเราหรือบางสิ่งบางอย่างในตัวเราก่อนแล้วมันจะดีมากยิ่งขึ้นแต่ว่าโชคในเรื่องของความรักแบบจ๋าๆเลยว่าจะเจอคนใหม่ไหมอะไรแบบนี้มันยังไม่เข้ามาจนกว่าเราจะตัดสินปล่อยวางอะไรบางอย่างแล้วก็เริ่มต้นใหม่สร้างชีวิตตัวเองใหม่สักที อันนี้นะคะก็จะเป็นไพ่ Oracle มันจะเป็นไพ่ที่แบบว่าเหมือนเป็นพรจากฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือหรือว่าจักรวาลต้องการที่จะบอกอะไรกับเราเพื่อที่จะแบบเป็นกำลังใจให้เราอะใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จนั่นเองอะ
อ๋อเหรอ ว้า อืมอันนี้
Action เขาบอกว่า action ก็คือการลงมือทำนะคะ Stop hesitating movement creates the magic nothing can hold you back ก็คือไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะคะการที่แบบเราลงมือทำอะยังไงเราก็ประสบความสำเร็จเพราะว่ามันเหมือนแบบ
อืม
ตัวเราเองอะจากไพ่ที่จับมาก่อนหน้านี้เหมือนเป็นคนที่ครีเอทีฟแล้วลงมือทำจริงในทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นไม่มีใครหยุดเราได้เลยเดี๋ยวเรามาดูอีกสักใบหนึ่งนะคะว่าหยุดไม่ได้แล้วจะเป็นยังไงต่อ
อืม
gratitude นะคะ be grateful นะคะ live in appreciation for what you have and more good things will come เขาบอกว่าให้เราอะพอใจพึงพอใจในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เรามีเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะโชคดีมากๆเลยในชีวิตอย่าเพิ่งแบบไปมองในแง่ลบถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ามาบ้างแต่สุดท้ายแล้วเราต้อง grateful นะเพราะเรามีสิ่งดีๆเยอะจริงๆอะ
อืมอืมอืม
แล้วก็มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่านี้รอเราอยู่แน่นอน
โอ้อันนี้จริงนะเหมือนแบบแฟนจะบอกแฟนบอกกวางตลอดนะว่าเอ้ยแบบชีวิตเราอะโชคดีแล้วแต่กวางชอบไปคิดถึงเรื่องลบๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นว่าเฮ้ย
หยุด
ถ้ามันอย่างนั้นล่ะถ้ามันล้มเหลวล่ะทำไมนะแต่เขาบอกโอ้ยไม่ต้องคิดต่อให้ล้มเหลวจริงๆแบบมันยังมีอะไรดีๆอยู่รองรับได้แบบไม่ลำบากไม่แย่แน่
มันมีเข้ามาเรื่อยๆ ชีวิตเราอะบริวารอะมันถูกกำหนดเรื่องโชคโชคคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบน่าจะทำบุญมาดีด้วยแหละได้ไพ่ใบนี้เพราะว่า
ๆอืม
คือโชคเข้าข้างเราเสมอเพราะฉะนั้นให้เชื่อในเรื่องพวกนี้แล้วเราเกิด27อยากจะให้ทำแบบว่าทำบุญทำอะไรแบบนี้ถ้าเป็นไปได้ถ้าทำอยู่แล้วก็ดีเหมือนกันแล้วก็ ค่อนข้างจะแบบ ยิ่งส่งเสริมให้ดวงชะตาเราไปในทิศทางที่ดีมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องกวางมากๆเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวฝากผลงานนิดนึง
ขอบคุณมากค่ะพี่แพ ม ได้ค่ะก็กวางตอนนี้เป็นสตรีมเมอร์อยู่ที่เพจเดียร์ลอนะคะสามารถเข้ามาฟังกวางทำบำบัดกล่อมนอนได้3ทุ่มถึง5ทุ่มทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะหรือว่าถ้าเหงาๆไม่มีเพื่อนคุยก็มาดูกวาง stream เล่นเกมอยู่ด้วยกันได้นะคะ
นะโอเคแล้วก็สำหรับรายการ Mong Te Lu ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวกับแพมมิสแกรนด์พยากรณ์นะคะก็สามารถติดตามได้ในเพจ Mong Te Lu และเราก็มี LINE แอดด้วยสามารถแอดมาเลยสำหรับวันนี้นะคะแพมกับน้องกวางก็ต้องขอลาไปก่อนขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะบ๊ายบาย